สวัสดีครับผมแนะนำการเล่นอินโทรของเพลงใช่ฉันหรือเปล่านะครับ เป็นต้นฉบับแบบง่ายๆนะครับผม สำหรับเพลงนี้ก็สามารถเล่นคอร์ดง่ายได้ปกตินะครับเป็นคอร์ด C คอร์ด E minor นะครับผม A minor คอร์ด F แล้วก็คอร์ด G นะครับที่ใช้คาโป้ คาบที่ช่อง 3 ก็เพราะว่า อยากให้เสียงร้องง่ายๆนะครับผมแล้วก็ไม่ต่ำจนเกินไปนะครับสามารถใช้คาโป้ครับช่อง 3 ได้เลยนะครับผม สำหรับคอร์ดก็เล่นคอร์ดนอกได้ปกตินะครับผมคอร์ด C เหมือนเดิมนะครับผม สำหรับคอร์ดก็จะมีอยู่ คอร์ด C นะครับผมคอร์ด E minor นะครับคอร์ด A minor แล้วก็คอร์ด F นะครับคอร์ด G แล้วก็คอร์ด C นะครับผมแล้วก็กลับมาลง G จะประมาณนี้นะครับผมครับเริ่มแรกนะครับจับคอร์ด C ก่อนเลยนะครับผม ดีดลง1ครั้งโดยไล่ที่ดีดที่สายที่5นะครับลงมานะครับแล้วก็ใช้นิ้วชี้นะครับผม ปล่อยขึ้นแล้วก็กดลงนะครับ ประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ดีดที่สายที่2 1ครั้งนะครับผม แล้วก็ใช้นิ้วก้อยกดลงที่เส้นที่2นะครับช่อง3นะครับดีดที่เส้นที่2เหมือนเดิมนะครับผม นะครับเอาใหม่นะครับ ประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ปล่อยนิ้วก้อยขึ้นนะครับเป็นสายที่2เหมือนเดิมนะครับผม คอร์ด C นี่จบแล้วนะครับต่อไปจะเป็นคอร์ด E minor นะครับผม จับคอร์ด E minor แล้วก็ดีดไล่ลงที่สายที่6ลงมาเลยครับผม แล้วก็ใช้นิ้วชี้กดลงที่เส้นที่2เหมือนเดิมนะครับผม แล้วก็ดีด ลงที่สาย2เช่นเดิมนะครับผม แล้วก็ปล่อยขึ้นเช่นเดิมนะครับผม ถ้าเล่นต่อกันนะครับคอร์ด C มา E minor นะครับผม แล้วก็ต่อไปจบแล้วนะครับ2คอร์ดจะไป A minor นะครับผมจับคอร์ด A minor ปกตินะครับดีดไล่ลง จากสายที่5ลงมานะครับผม ทำเช่นเดิมนะครับผมดีดลง แล้วก็ใช้นิ้วชี้กดปล่อยแล้วก็กดลงใช้นิ้วก้อยลงเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ดีดสาย2เหมือนเดิมนะครับผม A minor เราจะย้ำนะครับ ตรงนี้นะครับผม กดตรงที่สาย2นะครับผม แล้วก็ดีดสายที่2เอานิ้วก้อยขึ้น แล้วก็เอานิ้วก้อยกดปล่อยขึ้นแล้วก็กดลงนะครับผม ต่อมาจะเป็นสายที่3นะครับดีดสาย3ดีดสาย3อยู่ที่ A minor นะครับผม แล้วก็ปล่อยนิ้วนางขึ้นนะครับผมเป็นสายที่3สายเปล่านะครับดีดสาย3สายเปล่า ต่อไปจะไปคอร์ด F นะครับผม แล้วก็ดีดสายที่3สายที่2นะครับ2ครั้ง คอร์ด F แล้วก็ G G ตอนลง G นี่ให้ดีด สายที่2แล้วก็เอานิ้วชี้กดลงที่สาย ที่2ช่องแรกนะครับ ตรงนี้เป็นสายเปล่านะครับสาย2แล้วก็กดลงที่สายที่2ลง C แล้วก็ลง G นะครับผม เอาใหม่นะครับเล่นต่อกันนะครับ จะประมาณนี้นะครับผมลองฝึกเล่นตามได้เลยนะครับผม ไม่ได้เลิศรู้แค่คนบนพื้นดินทราย ครับผมก็สำหรับท่อนอินโทร ช่วงกลางนะครับก็จะมาเล่น โซโล่ในคอร์ดเล่น picking แบบง่ายๆนะครับผม ก็จะมีคอร์ด C นะครับผม E minor นะครับผมคอร์ด A minor นะครับผม แล้วก็มาคอร์ด F นะครับผม แล้วก็มา G มา C นะครับผม แล้วก็มาคอร์ด F นะครับผม มาคอร์ด G นะครับผม E minor นะครับ A minor นะครับผม คอร์ด F คอร์ด G แล้วก็มาคอร์ด C นะครับผม ไม่ได้เลิศรู้จะประมาณนี้นะครับสำหรับเริ่มแรกนะครับโซโล่ในท่อนกลางนะครับผม ทำเหมือน ท่อนแรกเลยครับผมดีดลงแล้วก็ใช้นิ้วชี้ปล่อยขึ้นแล้วก็กดลงนะครับ เอาใหม่นะครับ แล้วก็ใช้นิ้วก้อยตรงนี้แล้วก็ดีดที่เส้นที่1นะครับ ดีดที่เส้นที่1นะครับสาย1สายเปล่านะครับผม แล้วก็ไป E minor เลยนะครับผม แล้วก็ใช้นิ้วก้อยกดลงที่เส้นที่1ช่อง3นะครับเอาใหม่นะครับ E minor ใช้นิ้วก้อยกดลงแล้วก็ปล่อยนิ้วก้อยขึ้นดีดที่เส้นที่1สายเปล่านะครับผม เอาใหม่นะครับคอร์ด C มา E minor นะครับ แล้วก็ E minor เป็นสายที่1สายเปล่านะครับผมแล้วก็มา A minor เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ตีคอร์ดได้เลยนะครับผม คอร์ด F คอร์ด G คอร์ด C ลงขึ้นขึ้นลง F G E minor A minor นะครับ F G แล้วก็ C แล้วก็ร้องได้เลยนะครับผมให้เลิศรู้ จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับท่อนอินโทรช่วงกลางนะครับ สำหรับผมก็จะมาแนะนำคร่าวๆประมาณนี้นะครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับผมสวัสดีครับ